สวัสดีครับ มื้อนี้มาหยอดข้าวโพดพี่น้อง ปุ๋ยกับเม็ดพันธุ์ข้าวโพด รถหยอด หยอดข้าวโพดพี่น้อง ใส่รถสองคันหยอด อันนี้ก็ไล่เบิ่งเม็ดข้าวโพด ดินสิกลบเม็ดข้าวโพดบ่ ถ้าดินบ่กลบ เฮาก็เอาดินกลบ นี่ครับ ใกล้แล้วแล้ว ยังเหลือนี่อีกแปลงหนึ่งของลุง ทางพุ้นของอา อาก็สิหยอดคือกัน กำลังไถ กำลังไถอยู่ สิหยอดข้าวโพดคือกัน นี่พี่น้อง พออันนี้แล้วเม็ดมันบ่ลง เฮาก็เอาดินกลบ เริ่มแล้วพี่น้อง อีกแปลงหนึ่ง แปลงนี้เรียบร้อยแล้วครับ แปลงนี้หยอดเสร็จเรียบร้อย อันนี้อีกแปลงหนึ่ง คาดประมาณอีก 2-3 ชั่วโมงแล้วพี่น้อง อันนี้ของเฮาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ของลุง หยอดพร้อมกันครับ ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง ใกล้แล้วละ สองแปลง แดดก็ฮ้อนครับ เหลืออีกคันละสองสามรอบ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ